สวัสดีครับผมเทียนเทียนรวิทย์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้วยใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าอยู่ฝั่งทางวัดยานนะครับผมซึ่งโซนนี้นะครับจะอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของเมืองพัทยามากมายเลยนะครับผมอาทิเช่นนะครับสวนนงนุชไร่องุ่น Silver Lake หรือว่าสนามกอล์ฟเขาชีจันทร์นะครับและยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น activity ด้วยนะครับอาทิเช่นโคลัมเบีย Water Park นะครับหรือ สวนน้ำรามายณะนะครับอีกทั้งยังใกล้สนามบินอุตภเปาและก็เดินทางไปที่นาจอมเทียนหรือชายหาดนาจอมเทียนและก็ชายหาดบางเสร่เนี่ยไม่ไกลมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการบ้านดุสิตพัทยาการ์เด้นวิลเลจนะครับผมซึ่งเป็นโครงการลำดับที่ 6 ของตระกูลบ้านดุสิตพัทยานะครับผมซึ่ง Developer เจ้านี้นะครับผมพัฒนาทั้งในรูปแบบคอนโดมิเนียมและหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้นะครับผมและโครงการที่ผมอยู่นะครับมีพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ราวๆ36 ไร่นะครับโดยแบ่งเป็น บ้านขนาดไซส์เล็กนะครับและก็บ้านไซส์ใหญ่ 2 ชั้นแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวบ้านไซส์เล็กนะครับมีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่138 ตารางเมตรเป็นบ้าน 3 ห้องนอน2ห้องขออภัยครับทุกคนเป็นบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำรวมสระว่ายน้ำทุกหลังนะครับราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ 4.89 ล้านบาทนะครับแต่ตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูบ้าน 2 ชั้นนะครับซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 280 ตารางเมตรบนที่ดินเริ่มต้น 90 ตารางวานะครับผมก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านเราดูบริเวณรอบบ้านของตัวบ้านกันก่อนนะครับผมตรงที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นพื้นที่จอดรถนะครับสามารถจอดได้อยู่ที่ประมาณ 3 คันนะครับทุกคน ทางเข้ามาที่จอดรถนะครับยังมีระบบ Automatic Door Lock Automatic Gate นะครับผมซึ่ง control ด้วยระบบรีโมทนะครับผมหรือถ้าไม่ชอบแบบรีโมทก็อาจจะปิด มาใช้เป็นระบบ manual ได้นะครับผมถัดจากตัวพื้นที่จอดรถที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคนฝั่งทางด้านนี้ของผมนะครับก็จะเป็นพื้นที่เก็บของนะครับผม สำหรับเก็บของทำสวนนะครับผมหรือว่าเก็บอุปกรณ์ในการ ทำรถนะครับผมคุณผู้ชายน่าจะชอบนะครับจุดนี้นะครับมีปลั๊กสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถัดจากตัวบริเวณพื้นที่เก็บของหรือห้องเก็บของด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับผมซึ่งประตูนี้จะเข้าด้านหลังของห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะครับผมถ้าเราจะใช้เข้าไปใช้ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกเราจะไปใช้อีกประตูหนึ่งซึ่งเทียนจะพาเดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามเทียนมาเลยนะครับผม และก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เฉลียงหน้าบ้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปพื้นที่ด้านในของตัวบ้านนะครับ ประตูนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำของตัวบ้านนะครับผมว่าเราไปดูตัวสระว่ายน้ำด้านนอกก่อน แล้วค่อยเข้าไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมตัวสระว่ายน้ำของตัวบ้านหลังนี้นะครับผมมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 30 ตารางเมตรนะครับผมกว้างคูณยาวเนี่ยอยู่ที่3คูณ10 เมตรนะครับผมมีทั้งระบบอ่างน้ำวนนะครับ แล้วก็ตัวว่ายมีทั้งรูปปั้นช้างด้วยนะครับผม มันจะทำให้น้ำไม่นิ่งนะครับ ไหลเวียนของน้ำได้ทำให้บ้านเย็นนะครับทุกคน แล้วก็ตัวด้านหน้าของตัวสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมี ศาลา pavilion แล้วก็ outdoor shower นะครับผม แล้วก็มีประตู guest นะครับ ถ้าเกิดว่าจะมีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านหรือว่าแขกนะครับ ก็สามารถใช้ประตูเล็กได้โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูรั้วสำหรับโรงจอดรถนะครับทุกคนปะเดี๋ยวไปดูกันในบ้านดีกว่านะครับผมอยู่ด้านนอกนานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตัวบ้านนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน บ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 280 ตารางเมตรนะครับผมเป็นบ้าน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับทุกคนจริงๆ โครงการมี 2 option ให้กับทางลูกค้าได้เลือกนะครับจะซื้อแบบบ้านเปล่า เพื่อที่จะ build in เองหรือตกแต่งเอง หรือจะซื้อแบบบ้าน fully furnished แบบนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นบ้าน fully furnished แบบนี้โครงการก็จะมีการใส่โซฟามาให้เราเรียบร้อย รวมถึง build in ให้นะครับบริเวณด้านหลังของโซฟา build ชั้นวางเก็บของให้แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือของผมเองก็จะบิวตรงบริเวณ ชั้นวางทีวีให้จัดวางและปลั๊กสำหรับเสียบทีวีรวมถึงวางระบบเคเบิลทีวีให้เรียบร้อยนะครับผมทุกคน ถัดจากตัว living area มานะครับก็จะเป็นพื้นที่ทานข้าว โครงการก็วางโต๊ะกินข้าวให้เราเรียบร้อยแล้วสำหรับ 6 ที่นั่งนะครับผม ซึ่งตรงบริเวณทานข้าวเนี่ยทุกคนจะเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อไปที่ด้านนอกหรือสระว่ายน้ำของตัวบ้านได้นะครับผมทุกคน ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับผมจะเป็นโซนของครัวนะครับผมทางโครงการก็มีการบิว เคาน์เตอร์ island มาให้แล้วแบบนี้นะครับทุกคนหรือจะทำเป็นมินิบาร์ก็ได้นะครับ ทางด้านบนเองโครงการก็ติดตั้งไฟส่องมาให้เรียบร้อยนะครับผมด้านหลังของ island bar แบบนี้นะฮะทางโครงการก็มีการ built-in ครัวสไตล์ยุโรปเป็นรูปตัว L นะครับติดตั้ง oven ให้เรียบร้อยนะครับยี่ห้อเทก้าด้วยทุกคน และก็ด้านบนของ oven เนี่ยนะครับโครงการก็ติดตั้งเตาไฟฟ้าให้ 3 หัวนะครับผมแล้วก็ด้านบนของเตาไฟฟ้าเองก็มีการติดตั้ง hood ของเทก้าเหมือนกัน ส่วนบริเวณเหนือศีรษะของเทียนเองนะครับก็มีการวาง shelf สำหรับเก็บของโห โครงการติดตั้งระบบ soft open soft close ให้ด้วยนะครับทุกคน ตัวด้านล่างเองนะครับก็จะเป็น ลิ้นชักเก็บของอุปกรณ์จานชามนะครับ ติดตั้งแบบ soft close เหมือนกันทุกคนสบายมือมากนะครับ ด้านหลังผมเองก็ติดตั้งซิงค์ล้างจานให้ 2 หัวนะครับ บริเวณทางด้าน ซิงค์เองเนี่ยก็มีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศได้นะครับ อีกทั้งจุดนี้ยังเชื่อมต่อไปทางบริเวณพื้นที่ซักล้างให้นะครับ ทุกคน แบบนี้นะครับผมทุกคนสามารถติดตั้งครัวไทยหรือว่าครัวไว้สำหรับปรุงอาหารไทยได้ทางด้านหลังบ้านโดยที่ไม่ต้องเข้ามาในบ้านได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมพาขึ้นไปดูชั้น 2 และก็ห้องนอนที่ชั้น 1 ด้วยนะครับ บ้านหลังนี้ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำทุกคนที่ชั้น1เนี่ยเขาจะมีห้องนอนในตัวด้วยนะครับผมแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับใช้เป็นห้องน้ำรวมนะครับผมระบบสุขภัณฑ์ของโครงการครบนะครับมีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งด้วยนะครับตัวห้องนอนด้านล่างเนี่ยนะครับทางโครงการจัดวางเซตที่นอนให้สำหรับ ผู้สูงอายุนะครับหรือว่าสำหรับแขกให้เรียบร้อยเนี่ยอยู่ที่ 6 ฟุตนะครับผมแล้วก็มีประตูและก็มีขออภัยทีนะครับมีหน้าต่างนะครับเป็นสไลด์ทางโครงการก็ติดตั้งม่านให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับบิ้วในส่วนของหัวเตียง และก็โต๊ะเครื่องแป้งให้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งห้องนี้นะครับก็สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้ หรือจะทำเป็นห้อง guest ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องนอนที่ชั้น 2 อีก 3 ห้องที่เหลือ รวมถึงระเบียงบริเวณหน้าบ้านนะครับ ทุกคนครับชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ ทั้ง 3 ห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับ ทุกคนและก็มีระเบียงใหญ่ที่ด้านหน้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยพาทุกคนดูตั้งแต่ห้องนอนเล็กไปจนถึงห้อง Master Bedroom นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องนอนเล็กไซส์ลำดับที่2นะครับอยู่ระหว่างห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งแล้วก็ห้อง Master Bedroom นะครับซึ่งทางโครงการก็มีการ built in ให้ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับมีกระจกขนาดใหญ่ให้แบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็มี built in ตู้เสื้อผ้ารวมถึงห้องน้ำแบ่งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกให้เรียบร้อยนะครับผมรวมถึงเตียงนะครับทางโครงการก็วางให้ 6 ฟุตสำหรับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฟอร์นิเจอร์ครบเซตเลยถือว่าโครงการทำได้ออกมาดีมากๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับผมจะเป็นห้องนอนแรกที่อยู่ใกล้กับบันไดที่สุดนะครับทุกคนซึ่งก็มีการ built-in ให้แบบห้องเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับมีห้องน้ำวางระบบสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยเตียง 6 ฟุตนะครับ built-in ให้แบบนี้นะครับทั้งเตียงตู้เสื้อผ้าแล้วก็ ชั้นวางโต๊ะเครื่องแป้งนะครับทุกคนแล้วก็ตัวระเบียงของตัวห้องนอนชั้น 2นะครับทุกคน ว้าวทุกคนตัวระเบียงเนี่ยจะเชื่อม ตั้งแต่ห้องนอนนี้นะครับที่ผมมาเมื่อสักครู่ไปจนถึงห้องนอนอีกห้องนอนแรกที่ผมพาไปดูนะครับผม ข้อดีของตัวบ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ท้ายโครงการ ผมแปลกผมตกใจมากผมเพิ่งเห็นเหมือนกันทุกคน ตัวบ้านนะครับติดกับคลองถ้าผมจำไม่ผิดชื่อว่าคลองบ้านอำเภอนะครับผม บ้านหลังนี้เลยได้ข้อดีนะทุกคนเนื่องจากว่าถ้าเป็นคลองเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าจะไม่มีหมู่บ้านอะไร หรือว่าจะไม่มี พื้นที่จัดสรรในการทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นอาคารนะครับทำให้ตัวบ้านหลังนี้ได้รับลมเต็มๆเพราะว่ามีระยะห่างของคลองเนี่ยพอสมควรนะครับทุกคนเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ผมจะพาไปดูห้อง Master Bedroom นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้อง Master Bedroom กันนะครับทุกคน ตัวห้อง Master Bedroom นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือห้องน้ำในตัวที่ใหญ่ กว่าห้องนอนอื่นๆนะครับผมทุกคน ห้อง Master Bedroom เช่นเดียวกันนะครับ มีการ built-in ให้มาครบครันนะครับผม มีชั้นวางทีวีที่ใหญ่มากๆ เนื่องจากว่าห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ตัวบริเวณที่นอนนะครับหรือห้องนอนเนี่ยปลายเตียงเลยสามารถที่จะบิวในส่วนของชั้นวางทีวีให้ได้ขนาดใหญ่ โดยที่เราจะจัดวางโต๊ะเครื่องแป้งไว้อีกห้องหนึ่งนะครับผม โครงการวางเฟอร์นิเจอร์มาให้แบบโหทุกคนเหนือความคาดหมายมากนะฮะชอบมากผมชอบอะไรแบบนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยโครงการจัดมาให้เต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลอยตัวหรือ built-in นะครับผมรวมถึงในส่วนของพวกโคมไฟเอยแล้วก็บริเวณด้านฝ้าเนี่ยโครงการวางไฟส่องได้แบบสวยงามมากนะครับทุกคนรวมถึงฝ้าที่เป็นหลุมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในวิดีโอนะฮะ ในส่วนของตัวห้องน้ำเองนะครับผมเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย feel ผมก็คือผมอยู่ห้องแต่งตัวนะครับซึ่ง space เนี่ยถือว่าไม่ได้แคบนะครับแล้วก็แต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับผมมีสามารถที่จะวางโต๊ะนะครับนั่งแต่งตัวได้แบบนี้นะครับผมซึ่งก็มีพื้นที่เหลือพอสมควรทุกคนนะครับแล้วก็บริเวณตัวเคาน์เตอร์หรือชั้นวางของเนี่ยโครงการก็มีการใส่ลิ้นชักหรือว่าที่เก็บของมาให้สำหรับคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะครับวางเครื่องสำอางหรืออุปกรณ์แต่งหน้านะฮะแล้วก็มีกระจกมาให้บานใหญ่แบบนี้นะครับทุกคนตัวในส่วนของห้องน้ำเองนะครับผมก็มีการแบ่งโซนแห้งและก็โซนแห้งนะครับแล้วก็โซนเปียกแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีกระจกกั้นสำหรับอาบน้ำแล้วก็ special จริงๆนะครับทุกคนห้องน้ำทุกห้องเขามี skylight แบบนี้สามารถที่จะใช้แสงทั้งตอนกลางวันและก็กลางคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟได้นะครับผมแล้วก็มี อ่างอาบน้ำให้แบบนี้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับหนึ่งคนใหญ่มากๆนะฮะและก็ตรงข้างๆอ่างอาบน้ำก็จะมี หน้าต่างนะครับสามารถที่จะเปิดได้นะครับอันนี้จะเป็นมู่ลี่ที่โครงการเขาติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะสวยมากทุกคน บ้านหลังนี้ถือว่าใช้พื้นที่ได้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย280 ตารางเมตรผมรู้สึกว่าเต็มที่กับพื้นที่จริงๆนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูระเบียงด้านหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงโครงการภาพรวมให้ทุกคนได้ ฟังกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะพามาดูระเบียงชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับผม ว้าว ทุกคน ผมเดินออกมาปุ๊บสิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้นะครับ คือลมที่เย็นนะครับ รู้สึกลมมันจะ flow มากกว่าปกตินะฮะทุกคน แล้วก็ตัวชั้น2เนี่ยตรงระเบียงเนี่ยเราสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำทางด้านหลังผมนะครับ แล้วก็มองเห็นศาลาริมสระตรงนั้นนะครับ ซึ่งศาลาริมสระเนี่ยผมลืมบอกว่าเราสามารถที่จะวางโต๊ะกินข้าว หรือว่าวางเตาบาร์บีคิวได้นะครับ เพิ่มเติมแต่ว่าโครงการไม่ได้ให้มานะครับผมระเบียงชั้น2เนี่ยฮะกว้างมากๆทุกคน จริงๆทุกคนสามารถนำไปใช้เป็นพื้นที่ใช้สอยอย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่นสามารถวางเป็นโต๊ะระเบียงขนาดใหญ่ หรือว่าวางเป็นโต๊ะทานข้าวชั้น 2 ได้ หรือถ้าเกิดทุกคนอยากจะได้ห้องนอนเพิ่มนะครับ ก็สามารถ request ทางโครงการนะครับทำห้องนอนและก็ห้องน้ำเพิ่ม แต่ทรงบ้านนั้นอาจจะดูอ้วนนะครับทุกคน ว้าวสุดยอด ผมชอบนะโครงการนี้นะครับผมจริงๆ โครงการนี้ไม่ได้มีแค่ไซส์นี้ไซส์เดียวนะครับ เรามีไซส์ที่เป็นชั้นเดียวด้วยนะครับ พื้นที่ใช้สอยจะน้อยกว่าคือ 138 ตารางเมตร แต่ราคาก็จะ drop ลงมาจากปกติบ้านไซส์นี้นะครับอยู่ที่ราวๆประมาณ 10 ล้านบาท แต่ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำรวมสระเนี่ยโครงการจะขายอยู่ที่ราวๆประมาณ 4.89 ล้านบาทนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยผมคิดว่าทุกคนจับต้องได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับหรือท่านผู้ชมคนไหนที่ต้องการเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างนะครับหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศภายในโครงการดุสิตพัทยาการ์เด้นวิลเลจนี้นะครับก็สามารถติดต่อเทียนเข้ามาได้ทุกเมื่อนะครับผมเพราะว่าโครงการนี้นอกจากบ้านที่เป็นบ้านจริงๆแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่ใช้สอยอื่นๆภายในโครงการส่วนกลางก็มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสและก็สนามฟุตซอลนะครับผมโครงการก็มีการจัดมาให้เรียบร้อยนะครับนอกจากทำเลที่ดีแล้วเนี่ยตัวบ้านยังดีคุณภาพยังดีด้วยนะครับสามารถติดต่อเทียนเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ